ครับวันนี้เดี๋ยวนี้แบบว่าจะเห็นพี่บอยแล้วก็จะมีน้องเป็นแพ็คคู่ตลอดเลยเวลาออกงาน
ครับผม
อืม
ก็เป็นช่วงมากกว่าครับบางทีก็มีงานที่แบบว่า
อืม
เรียกว่าจ้างเข้ามาก็แบบอยากให้มากับ วันใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้น้องวันใหม่ก็มาท
เรียกว่าตอนนี้มีงานจ้างที่เป็นแพ็กเกจเยอะหรือเปล่า
ความจริงเราก็ไม่ได้เป็นเชิงแพ็กเกจนะครับแต่ว่าเหมือนกับเป็นธีมของงานมากกว่าอย่างวันนี้แบบว่าก็ตีเป็นคู่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าให้วันใหม่มาเดิน
ำสำหรับงานนี้ติด
เริ่มชินไหมครับกับงานการออกงาน
ก็เริ่มชินบ้างครับเขาก็เริ่มแบบว่าเข้าใจว่าแบบทำงานคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับงานนี้ติดต่อมานานหรือยังครับที่แบบให้เราออกแพ็คคู่
ไม่นานมากครับผมสักพักหนึ่ง
อืม เห็นเราก็มาเดินแบบด้วยกับเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้เป็นเดินแบบครั้งแรกของวันใหม่ครับ
มี train สอนน้องยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้ก็พาเขาไปซ้อมวันใหม่ซ้อมเดินแบบมายังคะ ซ้อมยังซ้อมยัง ชอบไหม อ๋อชอบ
อย่างนี้ต้องบอกว่าดันเริ่มดันน้องวันใหม่เข้าวงการเต็มตัวไหม
อ๋อคงไม่ถึงขนาดนั้นครับแบบช่วงนี้ที่แบบทำงานก็คือเป็นแค่โอกาสดีๆที่เข้ามาอะไรเงี้ยหลักๆก็คงเป็นเรื่องของเรียนซึ่งเดี๋ยวเขาปีหน้าเขาก็เริ่มเข้าอนุบาลแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องงานในวงการก็ดูว่าถ้าเกิดเขาโตขึ้นเขาเริ่มรู้เรื่องแล้วแบบเขาชอบก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
คิวของวันใหม่ใครเป็นคนดูครับคุณแม่
ก็ส่วนใหญ่ตรงนี้ทุกวันนี้วันใหม่ก็มีเรียนอยู่อาทิตย์ละ2 วันนะครับที่เหลือเขาก็ว่างถ้าเกิดว่ามีงานแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วแบบงานมันโอเคแบบว่าวันใหม่ทำได้อะไรเงี้ยก็มารับ
อันนี้พี่บอยได้วาง
ให้วันใหม่ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกก็ดูว่าไม่ตรงกับเวลาเรียนนะครับแล้วก็ ดูลักษณะงานว่าไม่เกินความสามารถของเขาที่เขาทำได้อะไรเงี้ย
เห็นว่าจะเข้าโรงเรียนอย่างนี้เราได้มีการวางแผนไหมครับว่าจะให้น้องเข้าโรงเรียนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
คุยอยู่ครับคุยอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวก็อีกประมาณครึ่งปีอะไรเงี้ยต้องเข้าอนุบาลแล้วครับก็ดูว่าจะให้เข้าที่ไหนดีแต่ว่าช่วงอนุบาลอาจจะไปเรียนแถวบ้านก่อนเพราะว่าจะรับส่งง่ายด้วยแล้วก็เขาก็ไม่อยู่ห่างจากเรามากด้วยอะไรเงี้ย
แต่ไม่ได้อินเตอร์ไหมครับพี่บอย
ยังคุยกับแม่อยู่เลยครับ
เห็นว่าโรงเรียนติดต่อมาเยอะอยากให้น้องไปเรียนจริงไหมคะ
อืม
มีบ้างครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยมีติดต่อเข้ามาคือไม่ได้เชิงว่าติดต่อให้ไปเรียนแต่ว่าคือหมายถึงว่าแบบมีคนที่เขาแบบพอจะรู้จักว่าแบบ อยากให้น้องไปเรียนที่นี่ไหมอะไรประมาณนี้ครับ
พี่บอยครับหลังจากนี้จะได้เห็นน้องอะไรกับงานอะไรใหม่ๆอีกไหมครับนอกจากละครที่ได้เป็นรับเชิญอีเวนต์
ละครจะได้เห็นกันบ้างไหม
ละครก็มีล่าสุดไปถ่ายแก้วตาหวานใจด้วยกันแต่ว่ารับเชิญเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดมากๆกว่านี้ก็ยังเนาะเพราะว่าวันใหม่ก็ยังแบบไม่ถึงกับเล่นละครได้อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ดูแล้วเขาน่าจะดูท่าแล้วเขาน่าจะชอบในวงการบันเทิงไหมคะจาก
อีเวนต์
ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาคงเริ่มแบบที่จะชินกับการทำงานชินกับต้องเจอกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ชอบ
เอากินน้ำเหรอ
กินนะ
หิวน้ำยังคะ หิวน้ำแล้วเดี๋ยวเอาน้ำให้นะคะโอเค
<laughs> พี่ว่าก็ถามน้องไหมแบบน้องแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยมันน้องก็ตอบว่าชอบไหมอะไร
วันใหม่ชอบทำงานไหมคะ ชอบไหมคะ
อ่า
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ อ๋อยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเคอย่าดูภาพสกปรก
อืม พี่บอย
ฮะ
อันนี้ขอถามหน่อยว่าแบบว่าด้วยความที่เราออกงานคู่กันบ่อยอย่างเงี้ยคนก็เลยบอกว่าพี่บอยใช้โอกาสนี้ในการขึ้นค่าตัวอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ครับค่าตัวของผมก็ปกติครับผมปกติไม่ได้อัพไม่ได้อะไร
อืม สำหรับน้องล่ะครับมีแบบเรียกคูณสองอะไรอย่างเงี้ยไหมสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับก็คือ ทุกวันนี้เวลาทำงานถ้าเกิดอย่างเช่นมีผมด้วยมีหน่องพัดด้วยหรือวันใหม่ด้วยก็เรียกว่า rate ใคร rate มันก็ rate วันใหม่ก็เท่ากับ
อ๋อ
rate เด็กปกติทั่วไปไม่ได้มีใคร up หรือว่าอะไรครับ
มีเกณฑ์เลือกรับงานให้กับน้องไหมครับว่าคนงานอะไรที่เหมาะกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูเนื้องานครับว่าเนื้องานเหมาะไหมตัวสินค้าเหมาะไหมแล้วก็ความสามารถของน้องณตอนนั้นเนี่ยทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำได้หรือเปล่า
เรียกว่าตั้งแต่มีน้องเข้ามารับทรัพย์มากขึ้นเลย
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็ปกติก็ทำงานกันปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีงานที่แบบเกี่ยวกับเด็กเข้ามาที่วันใหม่เขาแบบ เหมือนกับว่าทำได้ก็ถ้าโอกาส มาก็ให้วันใหม่เขาลองทำดู
เรทยังเท่าเดิมตั้งแต่ตอนแรกเลย
เออ
เท่าเดิมก็ปกติครับไม่ได้มีการ
อืมอันเรื่องงานไปแล้วเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้างครับพี่บอยตอนนี้
ผมก็ปกติดีครับช่วงนี้ก็ทำงานเยอะ
เออ เออ
ถ่ายละครด้วยมีอีเวนต์ด้วยถ่ายโฆษณาด้วยอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าตอนนี้แบบว่ามีข่าวว่าพี่บอยแบบมีสาวใหม่เข้ามาคุยแล้วพูดคุยแล้วอันนี้จริงไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มีช่วงนี้ก็ เรียกว่าอะไรดีครับ คือก็กลับมาโฟกัสเรื่องงาน
อืม
เหมือนเดิม
แต่ก็มีไหมครับแบบสาวๆเข้ามาขอทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
<laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนกันครับเป็นพี่เป็นน้องกันปกติ
อืม
เป็นโสดนี้เหงาไหมครับพี่บอย
ก็ ช่วงนี้ก็ยังครับเพราะว่าช่วงนี้แบบทำงานเยอะด้วย
กับแฟนคลับที่ลุ้นให้จิ้นกับมากกี้ก็ยิ่งลุ้นอยู่
กับมากกี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับคือเข้าใจว่าคนคงแบบว่าเชียร์ให้คบกันแต่ว่ากับมากกี้เราก็เป็นพี่เป็นน้องกันมาแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
พี่บอยแต่แบบคนตอนนี้โฟกัสเราคู่กันเงี้ยเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะชอบเอาภาพเราแล้วก็จิ้นว่าเราจินตนาการว่าเราสองคนเป็นแฟนกันแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็ไม่ได้ซีเรียสครับคือส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเขาก็เข้าใจว่าเป็นแบบจิ้นจากในละครมาเนาะทุกวันนี้เราความสัมพันธ์ของเราเคยสนิทยังไงก็สนิทอย่างนั้นทำอะไรก็ทำเหมือนเดิมไม่ได้ว่าต้องกลัวว่า ใครจะมองว่าแบบ คบกันหรือเปล่าแล้วเพราะว่าที่เราทำก็คือหนึ่งก็คือเราบริสุทธิ์ใจว่าเป็นแค่พี่น้องกันแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่เก่งใช่ไหมครับพี่บอย
ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง
อืม
กินน้ำแล้วเหรอคะเดี๋ยวน้ำให้ค่ะ
พี่บอยคะกลับไปเรื่องวันใหม่นิดนึงค่ะ
โอเคครับ
ครับ
หลายคนเขาบอกว่าเป็นห่วงน้องวันใหม่ว่ายังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องแสงเรื่องแฟลชเนี่ยเป็นอันตรายต่อน้อง
ครับครับก็ดูครับอย่างเรื่องแสงเรื่อง ครับผมจ้าเดี๋ยวเอาน้ำให้นะก็คือเราแบบว่าถึงได้บอกว่าก็เลือกรับเป็นบางงานที่แบบว่าน้องพอทำได้หรือว่าแบบจำกัดปริมาณเพราะว่าคืองานติดต่อเข้ามาก็เยอะแต่ว่าไม่รับทุกงานนะครับคือจำกัดปริมาณงานน้องเพราะเราก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพน้องด้วย
อ่ะ
เหมือนอีเวนต์แต่ละทีหลังๆนี้จะซื้อชุดเสื้อผงเสื้อผ้าให้วันใหม่แบบจัดเต็มมากเป็นหลักหมื่นมีคนบอก
อ๋อคือส่วนใหญ่ชุดอย่างชุดวันนี้ก็เป็นชุดของทางงานจัดให้ครับเตรียมให้ครับผมคือไม่ได้ว่าซื้อเองก็มีบ้างแต่ว่าคือไม่ได้ว่าแบบต้องทุ่มทุนจัดหนักอะไรขนาดนั้นครับก็ปกติครับ